ค่ะคุณผู้ชมคะธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่มาแรงในตอนนี้เลยเนี่ยต้องยกให้กับนี่เลยค่ะ ธุรกิจหยอดเหรียญนะคะ เนื่องจากว่าสามารถตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนในยุคนี้นะคะ ได้ทั้งเป็นรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมที่สำคัญนะคะ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
ตู้กาแฟอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง เป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนในปลายปี 2564 เนื่องจากเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถทำเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริม ที่สำคัญไม่ต้องลงทุนทำหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องรสชาติ และมีราคาที่ดึงดูดใจ เริ่มต้นที่แก้วละ 10 ถึง 20 บาท โดยในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ผู้บริโภคต้องการลดการสัมผัส ลดการพบปะผู้คน และต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญจึงตอบโจทย์ทั้งในด้านนักลงทุนและลูกค้าผู้บริโภค ซึ่งในปีนี้มีนักลงทุนซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ไปมากกว่า 10,000 ตู้ทั่วประเทศ
เติบโตมากขึ้นครับ เพราะหนึ่งคนให้ยิ่งโควิดเนี่ยคนกำลังให้ความสนใจว่าเอ๊ะทำไงเราจะซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้วโดยที่ไม่เรื่องของ distancing อ่ะถูกไหมฮะเรื่องของการที่ไม่ต้องสัมผัสกับผู้คน ฉะนั้นตู้ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆ เพราะว่าตัวตู้หนึ่งเราสัมผัสตัวตู้ถูกไหมฮะไม่ต้องสัมผัสกับคน ฉะนั้นมันก็สามารถขายได้อัตโนมัติ 24 ชั่วโมงเลย ที่สำคัญคือถ้าช่วงล็อกดาวน์บางที่ร้านค้าหรือต่างๆล็อก ก็ไม่สามารถซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้วได้ แต่เราสามารถหยอดตู้ได้ เพราะตู้ทำงานให้เรา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในมุมมองกลับกัน เจ้าของตู้ก็สามารถทำเงินได้ให้กับเจ้าของเนี่ย 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเลยเป็นธุรกิจที่ให้ความสนใจอย่างมากนะช่วงนี้เลยนะ
จากข้อมูลบริษัท PMG Corporation จำกัด ผู้นำด้านจัดงานธุรกิจ SME เปิดเผยว่า ในปลายปี 2564 มีผู้สนใจจองและลงทุนซื้อแฟรนไชส์เป็นมูลค่ารวมถึง 235 ล้านบาท พบว่าปีนี้ธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ และธุรกิจสะดวกซัก 24 ชั่วโมง เป็นแฟรนไชส์ที่มียอดขายและยอดจองสูงสุดในงาน มีแนวโน้มว่าธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่องในปี 2565 นี้ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรคำนึงก่อนการลงทุนธุรกิจหยอดเหรียญนั่นคือการบริการบำรุงรักษาหากมีการใช้งานที่ไม่ถูกวิธีของคนจำนวนมากการบำรุงรักษาที่ดีและการซ่อมแซมหลังการขายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรพิจารณาก่อนการลงทุนทั้งยังมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การกระตุ้นให้ผู้บริโภคเปิดใจมาใช้บริการตู้หยอดเหรียญผ่านการตลาดออนไลน์เนื่องจากตู้หยอดเหรียญเป็นธุรกิจที่ไม่มีเสียงการทำการตลาดประชาสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนต้องพิจารณาควบคู่ไปด้วย